สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวน้องบอง มีปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านล่างนะคะ น้องบองจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ คิดถึงจัง
คิดถึงจัง
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
พาไปเที่ยวหน่อย
พาไปเที่ยวหน่อย
อยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยว
น้องบอง
น้องบอง
เต้นหน่อย
เต้นหน่อย
ทำอะไรอยู่นะ
ทำอะไรอยู่นะ